แฟนคลับเป็นห่วงพลอยชิดจันทร์ให้รีบออกมาแก้ข่าวด่วน หลังจากที่มีข่าวเมาส์ออกมาว่าดาราสาวคนหนึ่งที่มีไลฟ์สไตล์สุดหรูจนใครๆก็ต้องอิจฉา แต่ภายหลังกลับพบว่าติดหนี้ธนาคารแต่ไม่ยอมใช้จ่าย เข้าขั้นสถานะหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล ที่ค้างชำระติดต่อกันเกิน เก้าสิบ วัน และสำหรับหนี้สินทั้งหมดของดาราสาวคนนี้ แบ่งเป็นหนี้ก้อนแรก ห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาท กับหนี้อีกก้อน หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท และก้อนสุดท้าย สองร้อยสิบ ล้านบาท รวมหนี้สินทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว งานนี้ดาราสาวหลายท่านต่างก็โดนโยง โดยก่อนหน้านี้เนยโชติกา ก็โดนโยง จนต้องออกมาบอกเลยว่าไม่ใช่เธอ ล่าสุดหลังจากที่เนยออกมาปฏิเสธ หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ คุณแม่ลูกสี่อย่างนักแสดงสาวพลอยชิดจันทร์ เพราะที่ผ่านมาก็มีไลฟ์สไตล์สุดหรู ซึ่งพลอยนั้นก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหว หรือตอบอะไรถึงข่าวลือนี้ แต่แฟนคลับของพลอยเองก็ทนไม่ไหว และได้เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี ของพลอยเลยว่า ไม่เชื่อว่าข่าวลือนั้นเป็นพลอยแน่นอน และอยากจะให้พลอยออกมาเคลื่อนไหว หรือโพสต์สยบข่าวลือหน่อย ซึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์เลยว่า ที่เขาลือกันว่าบริษัทพี่พลอยมีหนี้เป็นพันล้าน ไม่จริงหรอกเนาะ พี่พลอยมีเป็นพันล้านจะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ที่บอกค้างจ่ายเกิน เก้าสิบ วัน พี่พลอยออกมาฟาดสยบข่าวลือเลยครับ และก็ได้มีชาวเน็ตอีกหลายคนเข้ามาเสริมเลยว่า ใช่ค่ะ รีบออกมาแก้ข่าวก่อนจะมีคนเข้าใจผิด ออกมาฟาดเลยค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่างานนี้ก็อย่าเพิ่งโยงมั่วเลยละกันละค่ะ เราให้สาวพลอยออกมาตอบด้วยตัวเองก่อนจะดีกว่า เพราะข่าวลือนั้นก็ค่อนข้างเสียหายเลยทีเดียว ไม่ว่าใครที่โดนโยง ก็คงจะรู้สึกแย่ไม่น้อย เอาเป็นว่ายังไงก็ต้องรอให้พลอยออกมาตอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองก่อน ส่วนจะเป็นใครนั้นก็ต้องรอติดตามกันค่ะ